สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับผม สุดหล่อเข้าใหม่นะครับ วี พี สี่แถว ตัวรถปี สองพันสิบหก นะครับผม เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ แต่งใหม่นะครับ แต่งใหม่ทั้งหมด
บ่แม่นเพราะฉันบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกาบ่แม่นคนดีแต่
เบาะหนังทั้งคันนะครับผม
ว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเลย
คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับ
ถ้าไม่มีประวัติหรือไม่มีเครดิตอาจจะดาวน์หลักหมื่นนะครับ บอกกันตรงนี้เลย
อยากสิเข้าไป take care ดูแล
มีประตูดูดนะครับผมคอนโซล
ไอ้ ต้องต้องได้เป็นผู้
ผ้าม่านติดใหม่นะครับ รอบคัน
มาคำหน่อย
ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะ
อยากไม่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายแล้วแต่หอย กับรอยยิ้ม
ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับผม รีบเข้ามาดูนะครับ
รักใครก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่ว่าตั้งใจต้องอยู่ไปเพื่ออะไรก็แค่ต้องการความรักและไม่ใช่แค่เสียใจ
จอนดอยนะครับผม
ก็ คงจะเอาตายหาใหม่ ดีกว่า โอ้
รถเพิ่งเข้าเลย ท่านไหนสนใจรีบโทรมานะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวรถป้ายฟ้าแท้นะครับ สงสัยโทรมาได้ ไม่แท้แสนห้านะครับผม
บ่แม่นว่าบ่มีไผ อยากพบกับเจ้าเข้าใจ แน่ อยากสิอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอองตองให้ได้เป็นผู้ครองให้ได้เป็นแม่ของ
สำหรับราคาคันนี้นะครับผม
คนหัก
เจ็ดเจ็ดเก้า
สุดใจแต่หอย
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อยยิ้ม
เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม สนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ มาลองขับได้นะ เปิดบริการทุกวันนะครับ พี พี รถตู้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ใครเอา คบกับเจ้าเข้าใจ